ลำดับที่สามเด็กชายนันตชัยคำใจ ลำดับที่สี่เด็กชายพันษาลิมนักค้า ลำดับที่ห้าเด็กชายสุพนัทชื่นบุญมา ลำดับที่หกเด็กชายสุพัฒน์จันทร ลำดับที่เจ็ดเด็กชาย อารักษ์มานะสาร ลำดับที่แปดเด็กชายณัฐกิจดาศรี ลำดับที่เก้าเด็กหญิงกมลรักใจดี ลำดับที่สิบเด็กหญิงจิรัชยายึดชัง
คนนี้นั่งดีๆสิ ตัวตรงๆสิลูก
สิบเอ็ดเด็กหญิงณัชชานันท์พวงทอง ยิ้มหน่อยเฟนยิ้มหน่อย สิบสองเด็กหญิงณัฐธิดาพิรมคำ สิบสามเด็กหญิงตรีทิพย์วิมลตะเภาพงศ์ สิบสี่เด็กหญิงธนพรจงไกรจักร สิบห้าเด็กหญิงธนชาจันอุดร สิบหกเด็กหญิงพัชรีหวังโพรง สิบเจ็ดเด็กหญิงวรรณนิสา สิบแปดเด็กหญิงสโรชามาแก้ว สิบเก้า เด็กหญิงสุภนิดาอิ่มวงศ์ ยี่สิบ เด็กหญิงธัญรักษ์คงฉลวยวนา ยี่สิบเอ็ด เด็กหญิงธนพรโรจนพิทักษ์ ยี่สิบสอง เด็กชายไกรเดชพยอมหวน ยี่สิบสาม เด็กชายธนวิทย์พงษ์อักษร ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการที่ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนะครับลำดับถัดไปขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการท่านรองประพจน์เอี่ยมจินดาได้มอบทุนการศึกษา